พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พร้อมนายกรัฐมนตรีและแกนนำพรรคแถลงแสดงความยินดีกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ที่ชนะการเลือกตั้งระบุพร้อมเดินหน้าทำงานเพื่อชาวกรุงเทพมหานครต่อไป พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนายจรุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนายจตุรนต์ฉายแสงอดีตสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดทำการแถลงที่พรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาโดยพลตำรวจเอกพงศพัฒน์กล่าวว่าขอยินดีกับการชนะเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโดยดีใจที่การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปอย่างสร้างสรรค์และถือว่าได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครทั้งนี้ได้ขออวยพรให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยความจริงใจครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในฐานะที่เราเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งด้วยกัน ก็หาเสียงร่วมกันมานะครับเจอกันก็บ่อยครั้ง แล้วก็เรามีพันธสัญญาร่วมกันในเรื่องของการกระบวนการหาเสียงซึ่งผมคิดว่าครั้งนี้เป็นไปด้วยความสร้างสรรค์อย่างยิ่ง และผมคิดว่าผู้สมัครทุกท่านนะครับก็ได้สร้างมาตรฐานใหม่ ในการที่จะเดินหน้าหาเสียงอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นั้นจนถึงนาทีนี้เนี่ยผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยความจริงใจนะครับแล้วก็ขออวยพรให้ท่านได้ประสบความสำเร็จในการที่จะบริหารราชการกรุงเทพมหานครในอีกสี่ปีข้างหน้าต่อไป อะไรก็ตามที่ผมจะช่วยเหลือ หรือจะทำอะไรให้ท่านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามผมก็มีความยินดีและก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่ง และไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใด หรืออยู่ในตำแหน่งแห่งหนใดก็พร้อมที่จะสนับสนุนและก็จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครต่อไป เพราะว่าตลอดระยะที่ผ่านมาก็เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเยอะนะครับเพราะนั้นในอนาคตถ้าหากผมจะทำอะไรให้ได้นะครับผมจะทำอย่างเต็มที่และเต็มกำลังความสามารถไม่ว่าจะอยู่ในที่ใดก็ตามนะครับ เราต้องขอถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณจากใจจริงๆสำหรับทุกคะแนนเสียงที่พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครได้มอบให้กับผมนะครับในฐานะที่เป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย เป็นทุกคะแนนที่ผม ซาบซึ้งนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา ที่ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเสนอนโยบายในเรื่องของจะเดินหน้าเข้าหาพี่น้องประชาชนซึ่งอาจจะไม่ครบถ้วน นะครับครบทุกพื้นที่หรือครบทุกคนทุกกลุ่มแต่ว่าก็เป็นพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ ที่เราได้มีโอกาสลงไปพบปะพูดคุยรับฟังข้อคิดข้อเสนอแนะต่างๆซึ่งเราก็ได้นำเสนอนโยบายที่คิดว่าน่าจะเป็นนโยบายที่ดีที่สุดสำหรับการดูแลแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชน และจนถึงวันนี้นะครับก็ยังยืนยันว่าในการทำงานของผมในฐานะที่เป็นผู้สมัครแล้วก็รับทราบปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ต่อไปอย่างเต็มที่อย่างที่ผมเรียนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใดก็ตามนะครับก็ต้องกราบขอบคุณจริงๆแล้วก็กราบขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกส่วนนะครับที่ได้ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับขอกราบขอบคุณครับ
อย่างไรก็ตามตนจะทำหน้าที่อะไรต่อไปนั้นต้องขอให้รอนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับมาจากราชการที่ต่างประเทศก่อนอย่างไรก็ตามยืนยันจะยังคงเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนชาวกรุงเทพมหานครต่อไป
ผมก็ยินดีที่ลาออกจากราชการแล้วก็มาอาสาลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้ความตั้งใจว่าอยากจะให้กรุงเทพมหานครมหานครนั้นทำงานร่วมกับรัฐบาลและก็เป็นความตั้งใจจริงๆนะครับเวลาลงพื้นที่ก็ได้บอกกล่าวในประเด็นนี้กับทางพี่น้องประชาชนว่าเราจะร่วมกันทำงานอย่างไร้รอยต่อแล้วก็เป็นความตั้งใจตั้งแต่ต้นก็เห็นความตั้งใจของท่านนายกรัฐมนตรีเห็นความตั้งใจของพรรคเพื่อไทยผมเองก็ยินดีเพราะว่าก็ทราบดีว่าปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนั้นมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวรอให้ท่านนายกได้กลับจากภารกิจต่างประเทศก็จะขอเวลาเข้าพบท่านแล้วก็ขอพูดคุยกับท่านแต่ว่าจะอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับผมได้กราบเรียนแล้วว่าผมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องมหาประชาชนชาวกรุงเทพมหานครต่อไปอย่างแน่นอนครับ
ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือดังให้กับทีมพรรคเพื่อไทยนะครับขอ